ที่ผ่านมาถ้าเราติดตามสถานการณ์ภูมิอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็ทราบว่าซินลากูเนี่ยซึ่งก่อตัว บริเวณทะเลจีนใต้นะครับออกมาเป็นโซนร้อนโซนร้อนเสร็จมาเป็น depression อยู่ที่ประเทศไทยช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่สิ่งที่ซินลากู ผ่านพัดผ่านประเทศไทยก็มีผลทั้งผลบวกและผลลบผลลบคือถ้าพี่น้องประชาชนนะครับแถวอีสานตอนบนเช่นจังหวัดเลยจังหวัดน่านทางเหนือกับจังหวัดน่านส่งกระทบต่อคือเกิดอุทกภัยในเชิงบวกครับก็มีน้ำไหลเข้าอ่างเห็นได้ชัดคือที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับสิริกิติ์เนี่ยต้นน้ำอยู่จังหวัดน่าน จากวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดที่ผ่านมามีน้ำไหลเข้าเขื่อนสิริกิติ์ประมาณสักสี่ห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรในภาพรวมประเทศไทยนะครับในภาคเหนือมัน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านจะได้ผลดีคือทางเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนวิพลเขื่อนวนรัตน์ก็ถือว่าขยับขึ้นมาประมาณสักสิบกว่าล้านยี่สิบล้านตรงนี้ครับแนวโน้มคือน้ำก็ไหลลงอ่างเรื่อยๆตรงนี้ครับเชียงใหม่ครับก็มีได้รับครับเชิงบวกคือเขื่อนแม่งัดแม่กวงก็มีน้ำเข้ามาปัจจุบันก็มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมดก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าน้ำไหลเข้าอ่างนะครับมากกว่าน้ำที่ระบายไปใช้ณเวลานี้วันประมาณสักสามร้อยกว่าล้านระบายวันหกสิบกว่าล้านทั้งประเทศของภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับการแล้งครับที่ผ่านมาที่รับทราบว่าตั้งแต่ปีสองพันหกสิบสองนะครับทั้งปีเลย ฝนจะตกต่ำกว่าค่าปกติประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวภาคเหนือมา สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในปีหกสามเองตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ยังตกต่ำกว่าค่าปกติอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สถานการณ์ในวันนี้นะครับฝนจะเริ่มคลี่คลายทำให้ภัยแล้งเนี่ยเริ่มลดลงนะครับลดลงถือว่าลดลงและการกระจายตัวของฝนนะครับเริ่มตกตั้งแต่ กลางเดือนกรกฎาคมประมาณต้นนะสิงหาเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณกลางตุลาก็ถือว่าสิ้นสุดฤดูฝนของภาคเหนือกับภาคกลางต่อไปก็จะเป็นฤดูฝนของภาคใต้นะจนถึงมกรานะครับที่ครับในแผนชลประทานทั้งหมดในเขตชลประทานสิบหกล้านไร่นะครับตอนนี้ปลูกได้ประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งประเทศภาคเหนือเองนะครับก็ปลูกประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เรานะครับพยายามส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะครับใช้น้ำฝนให้มากที่สุดน้ำนะครับในที่ตกลงมาจะเก็บไว้ในอ่างให้มากที่สุดเพื่อใช้ครับในฤดูแล้งในปีหกสามถึงปีหกสี่น้ำนะครับถ้าไหลลงอ่างเราเก็บไว้นะครับส่วนที่ฝนตกมานะครับเป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้สั่งการมอบหมายมอบนโยบายให้กับทางกรมชลประทานว่าต้องนะครับเก็บน้ำฝนให้มากที่สุดนะครับพี่น้องเกษตรกรให้ใช้น้ำท่าหรือจากน้ำฝนใช้ทำนากรมชลประทานก็จะบริหารน้ำท่าโดยใช้อะไรครับประตูระบายใช้ฝายต่างๆอย่างเหมืองฝายเนี่ยอัดน้ำเข้าระบบส่งน้ำเพื่อจะใช้ในการเพาะปลูกนะครับน้ำฝนตกมาเราเก็บไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรช่วงฤดูแล้งปีหกสามทับหกสี่
โดยโดยรวมนี้เขื่อนเราจะรับได้อีกกี่ลูกอะพี่ยุ
เขื่อนของเราตอนนี้ครับ
ในภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ทั้งประเทศ
ภาพรวมทั้งหมดตอนนี้มีประมาณสักสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังรับน้ำนะครับภาคเหนือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับภาพรวมประเทศประมาณสี่หมื่นกว่าล้านยังรับน้ำได้นะครับเพราะว่าถ้าฝนตกเหนือเขื่อนเนี่ยยืนยันว่ารับน้ำได้ที่จะเก็บไว้ใช้นะครับตัวนี้เองนะครับกรมชลประทานเองนะครับโดยศูนย์บริการน้ำพิยะท่านอธิบดีทองเปลวของจันทร์ก็ได้ มอบหมายให้มีการวิเคราะห์ทำ simulation ว่าคาดการณ์ว่าณวันที่หนึ่งพฤศจิกาปีหกสามเนี่ยจะมีน้ำในอ่างเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าจากการทำ
อืม
simulation เบื้องต้นเนี่ยจะมากกว่าปีหกสองนะครับโดยเฉพาะทางภาคหลวงประเทศและที่สำคัญในทุ่งเจ้าพระยาตั้งแต่ตอนเหนือยันถึงอ่าวไทยนะครับ
อืมก็ก็น่าน่าจะแรงหน้าน่าจะรอดประมาณนี้
แล้งหน้ายังไงก็ขอให้ติดตามนะครับสำคัญคืออยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือภาคประชาชนทุกครัวเรือนนะครับช่วยกันประหยัดน้ำที่สำคัญคือไม่ว่าจะภาคครัวเรือนเองถ้าที่ไหนนะครับมีแท้งมีอ่างมีบ่อคอนกรีตให้เก็บน้ำฝนไว้ใช้นะครับเป็นการช่วยสำหรับภาคครัวเรือนส่วนภาคเกษตรกรรมเองนะครับหัวไร่ไปนาใครมีสระน้ำก็เก็บไว้นะครับกรมชลประทานก็จะส่งน้ำไปเสริมตรงนี้ครับเพราะจะแล้งหน้าครับจะเป็นอย่างไรต้องประหยัดน้ำในช่วงฝนก่อนนะครับเพื่ออะไรครับในอนาคตขอได้ใช้และประหยัดและติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการทุกระยะเวลาครับ
ลุ้น